สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ อยากจะมาขุดผักนี้ไปต้มจิ้มน้ำพริกปลาร้าหวานอร่อยนะผักตัวนี้นะ ต้นหอมญี่ปุ่น ค่อยขุดก่อนเด้อ อันนี้ทำเป็นผักต้ม เอาไปต้มกิน แล้วก็ได้จะกินไอ้นั่น ผักป่าเมื่อวานไปเก็บมาเนาะ กินทั้งผักต้มกินทั้งผักป่าเฮ้ย อยากกินผัก น้ำพริกก็ไม่ได้ตำเนาะ กินไอ้น้ำพริกปลาร้านั่นแหละ ช่วงนี้ผักมันอร่อยทุกอย่างเลยอยากไปหมดทุกอย่างโอ้ยไหนๆก็จะต้มแล้วเดี๋ยวจะไปขุดเอาฟันสิงโตด้วยเนาะต้มรวมกันไปเลย <laughs> อันนี้ออกหวานๆผักเป็นสิงโตออกขมๆเออนี่เฮ้ยทำให้เยอะเลยกินตอนนี้กินตอนเย็นด้วย ไปไปขุดฟันสิงโตอุ้ยอันนี้ก็น่าเก็บได้นี่ อันนี้น่าจะเป็นคาโลน่าป่ะเนี่ย ไป เอาไปต้มด้วยหักเอายอดมันโอ้ยเห็นไหมมันอยู่ข้างนอกมันไม่ค่อยไม่ค่อยสูงเหมือนมันอยู่ในบ้านผักนี่มันจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ข้างนอกในบ้านผักกินสดอร่อยกว่าอันนี้เอาไปต้มฟันสิงอ่อนๆโอ้ยอร่อยนี่ <laughs> เพื่อนๆอันนี้ผักต้มอันนี้ผักสดเอออันนี้ผักป่าใบบัวบกกระเทียมป่าผักชีล้อมอันนี้ก็ฟันสิงโตไปนี่ต้มไปในหม้อเดียวกันเลยสามอย่างนี่ทอดจิ้งหรีดลงออกจากตู้แช่แข็งเอามาลงเลยแล้วนี่เสร็จแล้วจ้านี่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 จิ้งหรีดทอดแจ่วปลาร้ากับแจ่วบองอย่างละครึ่งนี่ผักมาเด้อใครจะกินกับยาย <laughs> สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมาเด้อกินข้าวกันอือหือ ไข่เต็มท้องเลยเพื่อนๆอยู่เมืองไทยอยากให้ เอฟ ซี ได้กินจังเลย ฟาร์มจิ้งหรีดยายพร แต่มันส่งลำบากนะเพื่อนๆบ้านยายนะ กิโลสองกิโล แต่ถ้าเป็นมันไม่คุ้มค่าส่ง ถ้าเป็นสิบกิโลพอส่งได้อยู่เนาะ อืมเอาละ ไม่รู้จะกินอะไรก่อน ร้อน หวานอร่อยมากเลย ต้มกินอย่างนี้มัน มันไม่ฉุนแต่ถ้ากินสดมันฉุน อืม อันนี้ก็ฉุนนะกระเทียม รสชาติเป็นยังไงกลิ่นกระเทียมเลยนะคะ จะออก กรอบกรอบหวานหวาน อืม ใบบัวบก บอกไม่ถูกนะ คล้ายๆผักแปะนะ คล้ายๆผักแปะไม่ใช่คล้ายๆใบบัวบกนะ รสชาติ ผักแว่นอ่ะ อืม ผักชีล้อม กินกับลาบน่าจะอร่อย อืม ข้าวไม่ได้หุง กินผักเยอะๆเอา อืม กินแบบประหยัด <laughs> จิ้งหรีด กว่าจะถึงวันกลับ <laughs> หวานมากเลยเพื่อนๆตรงกลาง ไม่รู้จะกินอันไหนเนาะ ผักเยอะเกิน ฟันสิงโต ร้อน กำลังอร่อยไม่มีเวลาทำกินเนาะผักกำลังอร่อย เนี่ยจะเอามาแกงใส่ หนัง หนังหนังวัว แดดส่อง อืม